ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ หนูนาพาไปดูและเพชรสมรทีวีนะคะ
สรุป
ไม่ต้องมา
ตอนนี้กำลัง กำลัง กำลัง เลือกที่นอนกันได้แล้วนะคะ
เจ็ดโมง
กำลังเซลกันอยู่
ที่วัดนะครับ จะมีกาแฟ
ก็ต้องมารับเขาสิเขาจะไปยังไงอ่ะ
ไปได้ยังไง
เอาจริง
รถรถไม่พอเหรอ
เจ้าภาพบอกว่า
ก็
เจ็ดโมงมารับ
นะครับเจ็ดโมง
เจ็ดโมงมารับเหรอ
เจ็ดโมงมารับครับผม
คือที่วัดเขาจะมีอาหารมีกาแฟกาแฟพร้อมครับ
ไปกินข้าวเช้าที่วัด
เช้าที่วัด
ห้าม late นะ late ปุ๊บทิ้งไว้เลยให้เดินไปเองสองกิโลนะ
อืม
ห้าม late ห้ามเกินเจ็ดโมงนะฮะห้ามเกินเจ็ดโมง
เอาเพื่อนๆส่งเราแล้วก็จะไปนอนที่อื่น
ไปนอนนะครับไปนอนเพราะว่าตอนนี้เราส่งถึง
พี่อันนี่ไม่นอนข้างบนนี่ด้วยกันเหรอผู้หญิงนอนบนนะคอนเซปต์พวกเราอ่ะ
ห้องน้ำเขากว้างห้องทุกคน
ห้องน้ำกว้างนะครับห้องน้ำ
กว้างนะครับเวลาเดินระวังลื่นนะสาวๆเนี่ย
จ้ะ
เพราะเขาเพิ่งถูเอี่ยมออกมานี้เองครับ ต้องระวังลื่นนิดนึงเด้อ
คอนเซปต์พวกเราผู้หญิงนอนบนนะพี่ฮันนี่จะจะไปนอนไหน
มานานก็จองเลยนะครับเดี๋ยว มานานนอนชั่วโมง
บ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะ
ห้องน้ำสองห้อง
สองชั้นห้องน้ำล่างก็มีบนก็มี
ห้องโน้นก่อนแล้วเข้าห้องนี้
ต้องเข้าครบนะครับ
ข้างล่าง
นี่อยู่ข้างล่างค่ะ มีมีผู้ชายนอนล่างหรือยัง
ก็พี่มานาไง
เหรอคุณมานาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
คนเดียวสองเตียง
โอ้
ห้องน้ำก็สองห้องนะครับมา
ก็ใช้คนเดียวสองห้องเลยพี่มานา
ห้องน้ำก็สองห้องเตียงก็สองเตียง
พี่จะนอนจะมานอนคู่กับพี่มานาไหม
ข้างล่างมีใครนอนบ้าง
ยังไม่มี
ไม่มี
ครับมีพี่มานาคนเดียว
เสือทำไมไม่มานอนนี่ล่ะ
ชอบสั้นกระแปลงเกิดสั้น
ไม่เอาไปมันปลอกเด็กมา
เด้งเฮ้ยกระแปลงเกิด
เอาแล้วเอาภาษาส่งกันแล้ว
คุณมานา ยาสีฟัน
กระแปลงเกิดกระแปลงของนานะ กระแปลงเกิดสั้นเต็มลง
ตกลงเสียมานะ อย่าทิ้งกันนะ
อย่า
พี่มานาไม่มาหรอก
งั้นพี่มานานอนเตียงนอกใช่ไหม
ให้พี่มา นานอนเฝ้าเลยสองเตียงคนเดียว
เฮ้ยมาสิเฮ้ย
ฮะฮะพี่มานา
เป็นห่วงยายสมอน
พี่มานาพี่มานา
พี่มานา
สมอนไม่ยอมอีก
สมอนไปสิ
ย้ายมานอนนี่ดีกว่า
จะทิ้งยายสมอนนะเดี๋ยวนี้เขาต้องการดูแล
นอนนี่พี่มานาพี่มา นานอนนี่คนเดียวใช่ไหมห้ามข้ามเตียงตรงนี้นะจันหอมจะนอนเตียงนี้
โอเค
จะมาสิ
นี่นอนเสมอกัน
พี่จันหอมเขาจะนอนตรงนี้
ก็เจ้าก็นอนกับเสือไง เจ้าก็นอนกับเสือตรงนี้ คนละผืนเลย
เอฟ ซี บอกว่าหนวกหู
ก็คือว่าเตียงมันเยอะเกินไปก็เลยต้องชวนกันมานอนนะคะ
เตียงเยอะเกิน
เออ
ที่นอนเยอะ
ที่นอนเยอะเกิน
เห็นไหมบอกแล้วว่าที่นอนมีพอ
ห้องน้ำมีพอ
ทุกอย่างมีพร้อมนะครับไม่ต้องกังวลนะ เอฟ ซี ที่
ค่ะ
อาจจะกังวลใจว่าเอ๊ะจะนอนกันยังไงจะพักตรงไหนจะกินยังไงนะครับ
ต้องการใช้ปลั๊ก
มากนอนบนก็ได้โดนเสียบบนนั้นนะ
จะนอนข้างล่างก็ได้พี่หอมไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันไปเอาของ
เออไม่ไป
อากาศเย็นมากเลย
อะไรข้างที่กินไว้ที่ไว้ที่อยู่มันจะเหม็นเต็ม
เสือมา
จ้าหนูจะเอาลงมาอยู่
ที่เป็นขยะอ่ะหนูนะ
ไม่ได้เป็นขยะเลยไม่มีหนูทิ้งแล้วขยะ
โอเค
ทิ้งกันนะมานะ
bye bye พี่มานาฝากดูแลพี่ๆเขาด้วยนะ
ค่ะ
อย่า
อย่า
อย่าไป ไม่โปรด
เปลี่ยนคำพูดใหม่ ฝากสาวๆทุกคนดูแลมานาด้วยนะครับผมนะครับ
อย่า
พี่หนู พี่หนูนายายสมรฝากดูแลมานาสตอรี่ด้วยนะครับ
มานาบานเสียว มานาเสียว
เสืออย่าทิ้งกัน
ต้องการยาสีฟันนะ
เสือไปแล้ว
เอายาสีฟันมาส่งด้วยนะ ไปแล้วครับทุกคน
เสือไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูนาขออนุญาตไปเอาของลงรถก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะทุกท่านค่ะ โอ้บ้านหลังใหญ่มากเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่จ้า